โปรดทราบที่นี่สถานีนครราชสีมาที่นี่สถานีนครราชสีมาผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนดีเซลรางเจ็ดห้ารับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหนองคาย ผู้โดยสารที่มีตั๋วเที่ยวในการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ Attention please, this is Nakhon Ratchasima Station. Would you please check your belongings before boarding the train? The station of Thailand appreciate your patronage and hope to serve you again. Train at platform two with excited number seven five from Bangkok to Nong Khai. Thank you. ขณะนี้ทางสถานีนครราชสีมาให้สัญญาณเปิดขบวนรถด่วนรางเจ็ดหกและส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีกรุงเทพซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สามแล้วค่ะขบวนรถเที่ยวนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีสีคิ้วปากช่องและสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ